ท้ายของ SME Thailand นะครับนี่คือ SME Talk ครับวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับเรามีแขกมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับคุณพีรพลตริยเกษมผู้ประสานงานมหกรรมอาหารและสินค้าขออภัยครับมหกรรมสินค้าและอาหารฮาลาลนานาชาติอย่างที่เราได้เคยประชาสัมพันธ์ไปในช่วง2สัปดาห์ก่อนนะครับคุณนพครับ
ค่ะถามกันเข้ามามากนะคะว่าหนิงเซียเนี่ยอยู่ตรงไหนยังไง
ใช่ครับ ฮะ
นะคะ
แล้วก็โอกาสของผู้ประกอบการไทยที่จะไปเข้าร่วมงานที่นี่นะครับจะมีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราคุยกันนะครับขอต้อนรับคุณพีรพลตริยเกษมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 ค่ะถามก่อนนิดนึงว่าคุณพีรพลเข้ามาในโครงการนี้ยังไงได้คะ
ก็ คืองี้ครับพอดี ผมเองทำธุรกิจอาหารอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสเดินทางร่วมกับ
อืม
ทางสบตทางกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ทางสมาคมมิตรภาพไทยจีนเนี่ยไปที่หนิงเซียแล้วก็ไปที่ ซินเกียงนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เพลินทางหนิงเซียเนี่ยก็ได้จัดงานอันหนึ่งก็คือจัดงานในนานาชาติเกี่ยวกับเรื่องอาหารา
ครับ
ผมจะกราบเรียนนี้ครับว่าที่เมืองจีนเนี่ย คนไม่ค่อยคิดแหละแต่เวลาเราคิดเรื่องอาหารฮาลาลเนี่ย
ฮะ ใช่ฮะ
ไปตะวันออกกลาง
เราจะไปคิดถึงตะวันออกกลาง
ตะวันออกกลางเลยใช่ครับ
ค่ะ
แต่พอเราไปที่นี่เนี่ยที่หนิงเซียเนี่ยทางรัฐบาลจีนเนี่ยเขาถือว่าเป็นศูนย์กลางของการผลิตสินค้าฮาลาล
อืม
ครับ
อืม
ความจริงสินค้าฮาลาลเนี่ยผมเองไม่ใช่มุสลิมนะ
ค่ะ
ฮะ
สินค้าฮาลาลเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องอาหารเนี่ยนะฮะมันเป็นอาหารตาม
ครับ
หลักการศาสนาเนี่ยมันเป็นการทำถูกต้องตามสุขอนามัย
ฮะคือต้องสะอาด
อืม
ต้องสะอาด
สะอาด
ใช่ครับ
ต้องอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยขณะนี้ประเทศจีนเนี่ยตื่นตัวมากโดยเฉพาะสินค้าฮาลาลเนี่ยเขาถือว่าเป็นสินค้าสุขภาพ
อ๋อ
ก็คือกินแล้ว
คือคนทั่วไปก็ทานด้วย
คนทั่วไปก็ทานด้วย
ครับ
ค่ะ
นะฮะอย่างในปักกิ่งนี่เขา มีร้านอาหารฮาลาลมีซูเปอร์มาร์เก็ตฮาลาล
ค่ะ
ทุกแห่งเนี่ยมีเป็นอย่างนี้หมดโดยเฉพาะที่หนิงเซียเนี่ยนะฮะ
ครับ
ร้านอาหารทุกร้านเนี่ยเป็นร้านนั้นฮาลาลผมก็ถามเขาว่าเอ๊ะก็มีชนชาติอื่นอยู่เหมือนกันเนี่ยนะเขาบอกว่าแต่ว่าทุกร้านจะเป็นฮาลาลเป็นส่วนใหญ่
อืม
อ๋อ
ค่ะ
นะ
ก็คือเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยก็อาหารฮาลาลก็น่าจะเติบโตได้ในประเทศจีนเขาก็เลยมีการจัดเทศกาล
ครับ
มาครั้งหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วปีนี้ก็เป็นครั้งที่สอง
ปีนี้เป็นครั้งที่สองคือเขาเนี่ยได้เชิญต่างประเทศร่วมด้วยนะฮะรู้สึกว่าจะมีประมาณ11ประเทศ
ครั้งที่สองแล้ว ครับ ฮะ
รวมทั้งไทยเราเนี่ยนะฮะก็
ค่ะ
เป็นประเทศมุสลิมทั้งนั้น
ครับ
มุสลิมรอบๆจีนบ้างมุสลิมจากซาอุดิอาระเบียบ้างจาก
ค่ะ
ฮะ
มาเลเซีย อินโดนีเซียอะไรเงี้ยก็ไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
ความจริงที่หนิงเซียเนี่ยประเทศมาเลเซียเนี่ยเข้าไปนานแล้วแล้วก็เข้าไปมีความผูกพันในเรื่องการรับรองอาหารฮาลาลมีการคบค้ากับเขาเนี่ยมานานแล้ว
ครับ
ค่ะ
ในเรานี่ถ้าพูดไปแล้วอาจจะเป็น ไปช้าทั้งหน่อยแต่คิดว่า
อ๋อ
งานครั้งนี้เนี่ยประเทศไทยเราเนื่องจากว่า เปิ
จุดแข็งของเราในเรื่องของอาหารด้วย
นจุดแข็งของเราเนี่ยนะฮะผมจะกราบเรียนนี้ว่า วันนี้เนี่ยที่ประเทศเราเนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องชายแดนภาคใต้ความไม่สงบ
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็ต้องยอมรับว่า พี่น้องประชาชนก็มีปัญหาเรื่อง การทำมาหากินนะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งของงานที่เราไปหาตลาดก็ดีหรือว่าไปสร้างความสัมพันธ์ที่ประเทศจีนเนี่ยก็เพื่อเปิดโอกาสให้SME
อ๋อ
อืม
ใน
สามจังหวัดจะ
3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยสามารถที่จะมีตลาดขึ้นมาได้ด้วยนะครับ
ทำมาค้าขายได้ด้วย
ฮะ
คืออันนี้นี่คือเขาเชิญเราไปใช่ไหมฮะเราไม่ได้ไปขอร่วมงานแต่เขาเชิญเราไป
ส่วนหนึ่ง
คืองี้คือ เราเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากสมาคมมิตรภาพไทยจีนเชิญ
ครับ
อืม
เราไปพอไปถึงนั่นเขาก็เลยเชิญเราให้ไปร่วมงานคราวนี้
อ๋อ อื ม ครับ
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่างานคราวนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ที่พี่น้องมุสลิมของภาคใต้ของเราเนี่ยจะได้ไป แสดง สินค้าที่นั่น
อ๋อ
ความจริงผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าไอ้สินค้าฮาลาลเนี่ยนะในประเทศจีนเนี่ยมีมุสลิมตั้งเกือบ20กว่าล้าน เฉพาะมุสลิมอย่างเดียวนะฮะ
อืม ทั้งแผ่นดินจีน
ครับ20กว่าล้านแล้วก็ความจริงทุกแห่งเนี่ยเขาก็นิยมอาหารฮาลาล
ครับ
ค่ะ
ถ้าพูดไปแล้วก็ต้องพันกว่าล้านนะ
ฮะ
พลเมืองเขาเพราะ
อืม
ใช่ฮะ
ฉะนั้นถ้าเกิดเรามองไซส์ธุรกิจของเราเนี่ยยังเล็กมาก
อืม
ถ้าเกิดสามารถที่จะเข้าไปทำธุรกิจตลาดที่นั่นได้ไม่ใช่เฉพาะคนจีนอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
รอบ ประเทศจีนนะทางตอนบนเนี่ยนะ
นิดนึงค่ะคุณพีรพลคะหนิงเซียเนี่ยเป็นเขตปกครองตนเองอยู่ตรงส่วนไหนของประเทศจีนจะอยู่ค่อนไปทางตรงไหนยังไงแล้วในรอบๆเนี่ย
อ๋อนี่แผนที่ใช่ไหมฮะ
เนี่ยแผนที่เนี่ยนะฮะ
ตรงดำๆนี่นะฮะ
ครับครับตรงดำๆก็คือว่าอยู่ใกล้ๆกับมองโกเลียนะฮะ
ฮะ
ถ้าพูดไปแล้วก็อยู่กึ่งกลางของประเทศพอดีเลย
อ๋อ
อืม
นะครับ
เอ๊ะขึ้นไปนี่มันจะเป็นรัสเซีย
มองโกเลียมารัสเซียนะฮะ
อ๋อมองโกเลียก่อน
ค่ะ
อ๋อฮะฮะฮะ
แล้ว
แล้วทางนี้จะเป็นพวกอุซเบกิสถานปากีสถานอะไรเงี้ยนะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
ครับ
ที่เขาแตกมา
อืม
นะฮะ
จากรัสเซียนะคะ
ครับ
ตรงที่มันไม่ติดทะเลเนี่ยค่ะคุณพีรพลคะโอกาสของเราในการที่เราจะไปหาที่ยืนไปสร้างตลาดใหม่เนี่ยค่ะ
เนี่ย นี่คือส่วนหนึ่งว่ามุสลิมของเขานี่จะเป็นมุสลิมบก
ครับ
อืม
บ้านเรานี่เป็นมุสลิมทะเล
ค่ะ
คือติดทะเลเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยตัวสินค้าเนี่ยมันก็ต่างกันเราเนี่ยมีอาหารทะเลนะฮะซึ่งผมเท่าที่เราไปดูเนี่ยอย่างเช่นเราเคยไปทานที่นั่นนะฮะพวกกุ้งพวกปลาหมึกพวกอะไรเงี้ยโดยเฉพาะกุ้ง
อ๋อใช่ใช่ใช่ ครับ
นะได้รับการนิยมเนี่ยค่อนข้างมาก
ที่หนิงเซียเนี่ยนะฮะ
นะ และก็ราคาแพง
อ๋อ ฮะฮะ
อืม
นะครับก็ ความจริง ก็เป็นที่น่าสนใจว่าถ้าเกิดเราเข้าสู่ตลาดนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่เล็ก
มหาศาลเลย
นะฮะมันไม่ใช่เล็ก
ค่ะ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะดีก็คือว่าที่หนิงเซียเนี่ย มีการเลี้ยงสัตว์นะฮะมีการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะวัว
ครับ
นะฮะปลาไก่เนี่ยนะก็มีเยอะมาก เขาเองเขาก็อยากจะให้เราเนี่ยไปลงทุน แล้วก็
อืม
ไปใช้พื้นที่เขาเนี่ยในการที่จะขยายตลาดไปในตะวันออกกลางก็ได้ไปใน
อืม
อ๋อ
ตะวันออก ตรงรอบๆจากประเทศจีนเนี่ยนะก็เป็น
ค่ะ
ครับ
มุสลิมเยอะพอสมควร
อืม
นะครับ
หนิงเซียนี่คือติดกับซินเกียงซินเกียงเองก็มีมุสลิมเยอะ
สินเกียก็ยังห่างกันนิดเดียวนะฮะประมาณหนึ่งชั่วโมงบินนะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ฮะ ซึ่งซินเกียงเนี่ยมันจะอยู่ตะวันตกเฉียงเหนือก็ขึ้นไปเลยเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ ทีนี้ ที่เขาเอาหนิงเซียเป็นศูนย์กลางเนี่ยเพราะว่าที่นี่เนี่ยก็ เป็นแหล่งอุตสาหกรรมใหญ่ ปีหนึ่งเนี่ยอุตสาหกรรมของหนิงเซียเนี่ยจะตกประมาณสัก 8,000 ล้านเหรียญ
ครับ
อืม
นะฮะเฉพาะอุตสาหกรรมนะฮะ
ค่ะ
ก็คิดไปแล้วก็ตกเกือบ 300,000 กว่าล้าน
อ๋อ
ค่ะ
ก็เป็นใหญ่พอสมควร
ฮะ
ค่ะ
ผมดูแล้วเนี่ยเศรษฐกิจเฉพาะตัวหนิงเซียเนี่ยเขามีประชากรอยู่ประมาณ6ล้านคน
ทีนี้ ครับ ครับ
ใน6ล้านคนเนี่ยเท่าที่ดูนะฮะกำลังซื้อเนี่ยดีมาก
อืม
อืม
นะฮะสมมุติว่าเราอยากจะขายตอนนี้เราคือปัญหาว่าเรามีอะไรจะขายหรือเปล่า
อืม
อืมเขาอยากซื้ออยู่แล้วล่ะเพราะว่า
นะฮะ เพราะว่าเท่าที่จริงจริงๆเข้าตลาดจีนก็ไม่ใช่ยากแต่ว่าก็ไม่ใช่ง่าย
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
นะฮะเท่าที่เราเตรียมไว้เนี่ยขณะนี้เนี่ยก็มี คนที่จะไปร่วมแสดงเนี่ยนะฮะก็จะมีทั้งพวกสินค้าอาฮาลาลไม่ว่าจะเป็นหมวกไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นของที่ผลิตในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วเนี่ยเราก็ยัง มีพวกปลากระป๋องมีพวกอะไร
อืม
อาหารต่างๆนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า คราวนี้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจะเห็นมีพวกน้ำ
อืม
บางชนิดน้ำดื่ม
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมะพร้าวน้ำ
น้ำผลไม้ต่างๆ
ผลไม้น้ำอื่นๆ
อ๋อ
ที่เขาไม่มีเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่ดี
ฮะ
อาหารกระป๋องบ้านเราก็เยอะผลไม้
นะฮะ
ทีนี้
กระป๋องต่าง
อย่างนี้ฮะคุณวีรพลครับถ้าเกิดมีผู้ประกอบการที่ชม SME Thailand อยู่ตอนนี้
ครับ
สงสัยตัวเองว่าเอ๊ะ
ๆจะไปได้ไหม
แล้วโรงงานของฉันหรือว่าสินค้าของฉันฮาลาลหรือเปล่าเขาจะตรวจสอบหรือว่าพอจะทราบได้ยังไงฮะ
ต้องไปขอการ
ธรรม
เขาจะหาข้อมูลได้ที่ไหน
รับรอง
ดาสินค้าฮาลาลเนี่ยเขาจะต้องมี
ฮะ
เครื่องหมายรับรอง
มาตรฐาน
ครับ
ค่ะ
นะมาตรฐานนี่ก็มาจาก
ฮะ
ของ สถาบันมาตรฐานสินค้าฮาลาล
ครับ
ของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะ
ค่ะ
ฮะ
ฮะซึ่งคุณก็ต้องไป ขอที่นั่น
อ๋อต้องไปขอซะก่อนใช่
อืม ต้อง
ครับ
ไหมฮะ
มีแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยก็มีสินค้าที่ได้รับการรับรองอาหารฮาลาลเนี่ยเยอะ
ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการที่อย่างเช่นน้ำมะพร้าวที่คุณพีรพลพูดเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมฮะ
พอสมควร
ฮะ
แต่เขายังไม่ได้ไปขอ มาตรฐานตรงนี้เนี่ยแต่เขาอยากไปร่วมอย่างนี้ครับจะมีปัญหายังไงไหมฮะ
ก็ โดยทั่วๆไปขณะนี้เนี่ยนะฮะทางเขาเนี่ยคงจะอยากจะให้มีการรับรองอาหารด้วย
เสียก่อน
อืม
เพราะว่าสินค้าของเข้า
อ๋อ
เป็นเรื่องของคุณภาพ
เมืองจีนเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ของประเทศเรานี่มีผมคิดว่าประมาณสัก 4-5 หมื่นชนิด
ค่ะ
อ๋อ
นะฮะ
เพราะว่าของเรานี่ในเรื่อง
ฮะ
นะฮะ
ของอาหารนี่ค่อนข้างที่จะเป็น ผู้เล่นคนสำคัญในตลาดโลกอยู่แล้วด้วย
ถ้างั้นก็ผู้ประกอบการที่ชมอยู่แล้วก็คิดว่าสนใจที่จะเข้าร่วมงานนี้อันดับแรกถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์ของคุณหรือว่าสินค้าของคุณเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ไปขอมาตรฐานอาหารฮาลาลก็คงจะต้องดำเนินการเสียก่อน
ค่ะ
คือเพื่อเป็นการคัดเลือก
แต่ค่อนข้าง ที่ต้องใช้เวลาคงต้องรอปีหน้าแล้วล่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะ
<laughs> ถ้าจะไปขอตอนนี้ไม่ทันเพราะว่า
ไม่ทันแล้วใช่ไหมฮะ
คืออาหารฮาลาลนี่เขาต้องตรวจสอบ
อ่าฮะใช่
ค่ะ
คือตรวจสอบเหมือนกับไอ้ GMP เหมือน HACCP นะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดยังไม่มีเนี่ยผมก็คิดว่าต้
ปีหน้าแล้วใช่ไหมต้องปีหน้า
องปีหน้า
ค่ะ
แล้ว
คือปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่นครหนิงเซียเนี่ยนะฮะเขาจะครบรอบรู้สึกว่าจะครบรอบ50 ปี
อืม
อ๋อ
ของการก่อตั้งเขาจะจัดงานใหญ่นะ
ครับ
ค่ะ
ฮะแล้วก็จะเปลี่ยนบูธใหม่จะเปลี่ยนที่แสดงสินค้าใหม่
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ประเด็นค่ะคุณพีรพลคะเรื่องของการเข้าไปตลาดจีนอย่างที่คุณพีรพลบอกว่าไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากแต่ทีนี้เนี่ยพอจะไปหนิงเซียผู้ประกอบการส่วนหนึ่งเนี่ยหวั่นๆละ หวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าเรื่องของกระบวนการทางศุลกากรเราจะเข้าไปง่ายไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมณฑลนี้ก็มีเงื่อนไขแบบนี้มณฑลโน้นก็มีเงื่อนไขแบบนี้ตรงนี้เนี่ยจะยากง่ายยังไงคะคุณพีรพลคะ
คือก็หลายวันก่อนเนี่ยนะฮะผู้ที่อยากจะไปแสดงเนี่ยเขาก็ถามว่าหนึ่งไอ้มาตรฐานเราจะเข้าไปยังไง
ครับ
เรื่องโลจิสติกเนี่ย
อืม ค่ะ
เราไหวไหมเพราะว่ามันอยู่ภาคกลางเนี่ย
แล้วไม่ติดทะเลด้วย
ใช่ใช่
ไม่เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดจะส่งสินค้าเราเนี่ยนะก็ส่งจากท่าเรือกรุงเทพเราเนี่ยไปที่เทียนจิง
อืม
ครับ
นะฮะแถวแถว ทางจากปักกิ่งเนี่ยประมาณ100 กิโลแล้วก็หลังจากนั้นก็มีรถลากไปที่หนิงเซียนะครับค่า
ค่ะ
อืม
ใช้จ่ายก็ โดยปกติก็ จากกรุงเทพไปเนี่ยประมาณคอนเทนเนอร์ละสัก700-800 บาทไอ้ 700-800 เหรียญนะ
อืม
ครับ
แล้วก็จากที่นั่นลากไปอีกเนี่ยก็ประมาณสัก ค่อนข้างจะแพงนิดหนึ่งแต่ว่า ขณะนี้เนี่ยทางนครหนิงเซียเนี่ยเขาก็ขอสิทธิพิเศษที่ท่าเรือเทียนจิงเนี่ยที่เขาจะจัดการเรื่องสินค้า
อืม
ฮะ
ของที่จะไปนคร
ที่จะลากไปเนี่ยนะฮะ
ลากไปเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
นะครับก็ คิดว่าในทางด้านโลจิสติกเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ครับ
นะฮะแต่ทางด้านศุลกากรเฉพาะที่ไปงานแสดงสินค้าคราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเป็นคนจัดการให้ในการจัดการทางพิธีศุลกากร
อืม ค่ะ
ยกเว้นว่าเรื่องเนื้อสัตว์นะและ
อ๋อ
อืม
กับพวกผลไม้ก็อาจจะต้องมีการควบคุม
ก็ต้องมีเงื่อนไขกันสักนิดนึง
มาตรฐานนิดหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ
ทางจีนเนี่ยค่อนข้างจะเข้มงวดในเรื่องไอ้การรับรองมาตรฐานนี่นะครับ
ค่ะ สินค้าที่เขา
อืมครับ
ค่ะ เรื่องของสิทธิพิเศษมีการพูดถึงกันอย่างชัดเจนไหมคะว่าสิทธิพิเศษที่สินค้าที่จะไปหนิงเซียได้รับเนี่ยค่ะจะเป็นอะไรยังไงบ้าง
เรายังไม่ได้คุยกันเรื่องรายละเอียดเข้าใจว่าคราวนี้เนี่ยทางราชการเขาคงจะมีคนไปคุยด้วยนะครับ แต่สิ่งที่เราอยากจะเน้นก็คือว่าวันนี้เนี่ย ปัญหาของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ครับ
นะฮะพี่น้องมุสลิมที่อยู่ทางใต้เนี่ยก็ ต้องทำหากิน ถ้าเราเปิดประตูตรงนี้ได้ เขาก็สามารถนำของไปขายได้
ครับ
อืม
นะ เพียงว่า SME เราจะไปได้แค่ไหน เพราะว่า
อ๋อ
หนึ่งเราจะต้องไปปรับปรุงคุณภาพ ซึ่งขณะนี้เนี่ยเท่าที่เราทราบเนี่ยสถาบันวิจัย ค้นคว้าพัฒนาอาหารฮาลาลที่มหาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยดู
อืม
ฮะ
เรื่องคุณภาพ ปรับปรุงคุณภาพ เรื่อง packing เรื่องอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าโอกาสน่าจะดีนะครับที่ จะช่วยกันไปออกงานในคราวนี้
ทีนี้มาตรฐานของสินค้าของผู้ประกอบการที่จะเข้าไปร่วมงานเนี่ยเขาตั้งไว้สูงไหมฮะคุณพีรพลฮะ
นะครับ ผมคิดว่า ในฐานะที่เขาเป็นมุสลิมกันเนี่ยถ้ามุสลิมไปด้วยกันเนี่ยน่าจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ คือหมายความว่าถ้าเกิดว่า ไปจากไทยมีมาตรฐานอาหารฮาลาลรองรับแล้วเรียบร้อย มันก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหมฮะหรือว่าเขาก็คงจะต้องตรวจสอบ
คิดว่าไม่มีปัญหาอะไร
ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว
นะแต่เราเองเนี่ยยังไม่มีการเซ็นสัญญาเรื่องอาหารฮาลาลกับเขานะ
ครับ
ค่ะ
ความจริงมาเลเซียเขาเพิ่งเซ็นไปเมื่อ สักเดือนที่แล้วไงเนี่ยนะ เขาเซ็นไปแล้วนะครับว่าเขา
อ๋อ ครับ
ไวกว่าเรา
จะไปร่วม แล้วก็ทางหนิงเซียนี่ก็ไปแสดงสินค้าในมาเลเซียหลายครั้ง
อืม คือประเทศเขาชัดเจนไงว่ามีมุสลิมเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเองเราก็มีมุสลิมชัดเจน
ใช่ฮะ
นะฮะเราก็มีมาตรฐานของเราเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ที่
ถ้ามองในตลาดแล้วเนี่ยค่ะถ้าเกิดสมมติว่าผู้ประกอบการไทยเข้าไปเนี่ยค่ะ
ฮะ
ตลาดนี้เป็นตลาดที่น่ากลัวไหมคะเพราะว่ามีคู่แข่งยังไงอะไรยังไงค่ะเราเองเราจะไปทำตลาดได้โอกาสเป็นยังไงบ้างคะ
ยิ่งคราวนี้เราไปครั้งแรกด้วยสิฮะ
ฮะ คือน่ากลัวนี่นะผมเท่าที่ผมเดินดูตลาดเขานะฮะสินค้าจากต่างประเทศเนี่ยยังเข้าไปน้อยมาก
แสดงว่าเป็นตลาดที่น่ารัก
นะฮะ
อ๋อ
ไม่น่ากลัว
เขายังมีสินค้าไทยเนี่ยนิดหน่อยแต่ว่าไม่เอ่ยเดี๋ยวไปโฆษณาเขา
ครับ
ค่ะ
คือจริงๆไม่มีสินค้าเลยนะฮะใน
ครับ
อืม
ตลาดเขานี่ยังว่างอยู่
อืม
ฮะ
ผมคิดว่าในจังหวะนี้เนี่ยถ้าเราใช้ ทางเป็นมุสลิมด้วยกันเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันอาจจะเข้าไปได้ง่าย
ค่ะ
อืม
นะฮะ
คุยกัน
คุยกันรู้เรื่อง
รู้เรื่องนะคะ
ฮะแล้วก็ ความจริงถ้ารัฐ ช่วยเหลือนะเจรจาในระดับรัฐบาล
อืม
ครับ
สมมติว่าขอให้ วางเป้าทางการค้าปีหนึ่งสัก 2,000 ล้านบาทสมมติเอาพูดเรื่องบาทแล้วกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเกิดทางนู้นเนี่ยเขาซื้อเราสัก1,000 ล้านบาทจากสินค้าใน3จังหวัดเนี่ย
ฮะ
ผมก็เชื่อว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย ในแถบมุสลิมที่ภาคใต้เราเนี่ยทำมาค้าขึ้นมันก็จะ
อ๋อ
สะดวกเลย
ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้คุณพีรพลพูดถึงเรื่องของทางส่วนของทางการหรือว่าทางราชการ กระซิบถามนิดนึงฮะ ได้เข้ามาสนับสนุนอะไรยังไงบ้างหรือยังฮะ
อ๋อตอนนี้เนี่ยนะฮะทางราชการเนี่ยก็ได้เห็นความสำคัญตรงนี้
ครับ
ทางสวตเนี่ยก็ได้จัดทีม พวก พี่น้องมุสลิมที่ประกอบธุรกิจอยู่ใน3จังหวัดเนี่ย
ครับ
ไปร่วมออกงานคราวนี้นะไปแล้วเนี่ยประมาณ20บูธ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นะครับและตอนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ก็กำลังคุยกันว่าจะไปอีกประมาณ10บูธนะฮะ
อืม
งานคราวนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเราเปิดตัวใหม่นะฮะ ทางราชการก็ให้การสนับสนุนในเชิงที่อยากจะให้
อืม
เป็นเงื่อนไขพิเศษนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
สามารถที่จะเข้าไปสู่ตลาดมุสลิมที่นู่นเนี่ยอาจจะง่าย
ค่ะ
ก็ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่เลยทั้งส่วนภาครัฐแล้วก็เอกชน
นะฮะ
อย่างนี้ค่ะคุณพีรพลคะ
นะฮะ
ถ้าเกิดไม่ใช่ผู้ประกอบการใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ อยากจะไปด้วยเนี่ยค่ะ
ได้ไหมฮะ
คือขณะนี้เนี่ยนะฮะก็ลองติดต่อที่กรมส่งเสริมการส่งออกนะฮะก็
อืม
กำลังรับสมัครอยู่
ครับ
นะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดยังไงเนี่ยถ้าอยากจะไปจริงๆก็ติดต่อมาที่ทางผมดูก็ได้นะฮะถ้าเกิดผมแจ้งไปทางประเทศจีนแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ไปร่วมไอ้30บูธเนี่ยนะฮะ
ได้ครับ
ค่ะ
เราก็อาจจะลองคุยกับทางจีนให้
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะแน่นแต่ว่า
อ๋อ
เมื่อ 2-3 วันก่อนนี้ผมก็ได้มีคุยกับทางสบตนะฮะคือเขาก็บอกว่าถ้าเกิดมีคนที่ทำสินค้าฮาลาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ใน3จังหวัดแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นได้รับรองตราฮาลาเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะส่งสินค้าไปร่วมหรือว่ายังไงเนี่ย
อืม
เราก็สามารถคุยกันได้
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ
ช่วงท้ายครับ อยากให้คุณพีรพลช่วยบอกหน่อยฮะหมัดเด็ดเลยฮะว่าแหมสินค้าเนี่ยถ้าไปนี่เกิดแน่นอน พอจะบอกได้ไหมฮะ อันดับแรกๆที่เป็นหมัดเด็ดเลย
เท่าที่ผมฟังนะฮะหนึ่งสินค้าอาหารทะเลเนี่ย
ฮะ ทะเลเลยใช่ไหมฮะ
แน่นอนเลย
ที่นู่นเนี่ยนะฮะเขาใช้กุ้งที่ไม่แกะเปลือกเป็นกุ้งแห้งเนี่ย
ครับ
เขาถือเป็นอาหารดีชั้นดีที่นู่น
อืมไม่แกะเปลือกด้วยนะ
อ๋อ
ไม่แกะเปลือก
อ๋อไม่แกะเปลือกด้วยเหรอฮะ
นะฮะ
แสดง
ทำไมฮะทำไมฮะทำไมเพราะอะไรฮะ
หรือ เขาไปทอดแล้วก็กินกับคล้ายๆกินข้าวต้มอ่ะ
อ๋อกินทั้งเปลือกอ๋อเหรอฮะ
อืม
กุ้งตัวเล็กนะ
อ๋อกินอ๋อกุ้งตัวเล็กๆฮะฮะ
กุ้งตัวเล็กเขากินทั้งเปลือกเลย
อืม
อืม
นะอร่อย
เพราะดูมีคุณค่า
ทอดกรอบ
อ๋อก็
มากนะคะ
นะฮะ
คือโดยรวมก็คือถ้าเป็นอาหารทะเลนี่แหมเขาเฉย
ฮะหรืออย่างเราคิดว่า
ค่ะ
ทางภาคใต้เราเนี่ยมีไอ้พวกมะม่วงไอ้พวกมะพร้าวหรืออะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
เราอาจจะทำมะพร้าวเฉพาะที่นั่นยังไม่มีน้ำมะพร้าว
อืมอืม
ฮะ
จะมีอยู่เนี่ยก็ยังไปไม่ถึงก็คือน้ำมะพร้าวที่เขาเอาหางมะพร้าวเนี่ยมาทำน้ำมะพร้าวแต่
ครับ
อืม
เข้าใจว่าเขาทำจาก มณฑลในไหหลำ
อืม
นะฮะ
อ๋อ
เพราะมะพร้าวนี่เป็นพืชเขตร้อน
อ๋อใช่ใช่
นะเพราะว่าทางโน้นนี่คือ
นะ
ไม่มีทะเลเลยนะคะ
แล้วเลือก
แต่หมัดเด็ดตอนนี้นะ
ฮะ
คือใจจริงเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้ คือถ้าเราจะวางแผนทางการตลาดเนี่ย
ครับ
เราอยากจะเห็นว่า ทุกมื้อที่ครอบครัวมุสลิมเนี่ยเขาต้องทานอะไรบ้าง
อืม
เราจะทำยังไงให้สินค้าของเราเนี่ย
ไป
อยู่กับเขา
สมมติว่า
อยู่ได้ทุกมื้อ
ทุกมื้อเลยใช่ไหมฮะ
ให้อยู่ให้ได้ทุกมื้อก็ทั้งอาหารหลักอาหารกินเล่นน้ำ
ฮะ อ๋อ
ผลไม้หรือของหวาน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดเราคิดในชำนองนี้แล้วก็วางแผนไว้ว่า
ครับ
อย่างปัตตานีเนี่ยเราประเทศ เคยเป็น ชนชาติที่มีชื่อเสียงในเรื่องอาหาร
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเราอาจจะต้องไปรื้อฟื้นไปดูประวัติศาสตร์นิดนึงว่าเราจะทำไงอาหารที่ปัตตานีเนี่ยซึ่งเป็นที่นิยม
อืม
ของคนมุสลิมไม่ใช่เฉพาะไทยเนี่ย
ครับ
อืม
เราจะทำยังไง
ค่ะ
อ๋อ
เราบอกว่ามีพวกแพะมีพวกแกะมีพวกอะไรเงี้ยเราจะทำไงถึงจะให้มันมีรสชาติไทยๆเราเนี่ยนะฮะ ถ้าตรงนี้เนี่ยเท่าที่ในประเทศจีนเนี่ยยังไม่มี
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยเราก็พยายามจะเอาไอ้พวกพริกพวก พริกต่างๆเนี่ยลองไปทำอาหารที่นั่นแล้วก็จัดชิมดูว่าเขาเนี่ย พอจะไปลิ้นเขาพอจะไปกับรสชาติเราได้ไหม
อย่าง
ถ้าได้เนี่ยก็เป็นไปได้ว่านักธุรกิจจาก3จังหวัดหรือจากประเทศไทยเนี่ยก็ไปลงทุนร่วมกับเขา
ผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณพีรพลถึงเน้นที่3จังหวัดเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ติดทะเล
ค่ะ
อาหารทะเล
เยอะ
คือหมัดเด็ดส่วนหนึ่งที่พอจะไปทำตลาดได้มากขึ้น
ค่ะ snack ที่ขายดีมากนะคะที่เคยไปพูดคุยกับผู้ประกอบการที่เป็น snack ของบ้านเราพวกทุเรียนทอดพวกทุเรียนทอดขนุนอบแห้ง
ครับ อ๋อ อืม
อย่างเงี้ยค่ะเป็น snack ที่คนจีนเนี่ยนิยมมาก
เรื่องราคาล่ะฮะคุณพีรพลฮะเขาเกี่ยงไหมฮะที่นู่น
ความจริงเนี่ยนะฮะถ้าสินค้าจากประเทศไทยไปเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามหลักการทั่วๆไป
ครับ
แต่เท่าที่ผมทราบเนี่ยนะผมถามเขาเพราะว่าเขาเลี้ยงข้าวต้มผมถามว่าเอ๊ะกุ้งแห้งเนี่ยทำไมกุ้งแห้งมาเลี้ยงบ้านผมเนี่ยมันราคามันต่ำมาก
อ่า
เขาบอกว่าที่ราคาแพงมาก
อ๋อเหรอฮะ
มันเป็นอาหารชั้นดีเลย
โอ้ถ้าได้กุ้งมังกรเราไปนี่
นะครับ
ค่ะ
เขาบอกแพงมาก
เสียดายเวลา น้อยไปนิดนึง
แม่ ครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเป็นผู้ประกอบการอาจจะไปติดต่อขอบูธมาคุยกันได้แต่ถ้าเกิดจะไปชมนะคะไปชมงานว่าอยากจะไปดูว่าตลาดที่นี่เป็นยังไง
ยังพอมีที่ว่างใช่ไหมฮะ
ก็
พฤติกรรมเป็นยังไง
คุณช่วยบริการด้วยแล้วกันติดต่อทางคุณเลย
ติดต่อได้ที่089 นะคะ 773 6207 หรือว่าที่
ครับ
081 832 2115 นะคะสำหรับผู้ประกอบการที่อยากจะไปดูตลาดใหม่ที่หนิงเซียนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณหนุ่ม
ใช่ครับก็คงจะต้องขอขอบคุณคุณพีรพลตริยเกษมนะครับผู้ประสานงานมหกรรมสินค้าและอาหารฮาลาลนานาชาติขอบพระคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจนะครับมหกรรมอาหารฮาลาลที่หนิงเซียก็เชิญได้นะครับ